ชุดโปร หนึ่งจุดเก้า นะครับ โปร remap หนึ่งจุดเก้า นะครับ หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับผม
โอ้ remap remap หกพันอ่านี่อาจจะ remap ไปซื้อเนาะครับเนาะ remap หกพันครับสูตรโปรโอเคครับ อุดียานำโอเคครับ มันมันอยู่ในมันอยู่ในโปรอยู่แล้วอะครับผม ด้าน map remap หกพันโปร ขึ้นมาเลย
อ่าสวัสดีครับพบกับผมนะครับสร้างฝ่ายมือนี้ All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ สองพันยี่สิบสี่ มาทำการ remap นะครับ เป็น remap ชุดโปร อ่าก่อนที่จะทำการ remap นะครับก็จะ วัดแรงม้าเดิมนะครับ ของรถเดิมๆคันนี้นะครับ กำลังทำการขึ้น dyno จะวัดแรงม้านะครับ อ่าเดี๋ยวรอชมแรงม้าเดิมของคันนี้นะครับ จะอยู่ประมาณกี่ตัวนะครับ โอเค อ่านะครับ นี่ก็ทำการวัด ก่อนที่จะทำการ remap นะครับ ก็จะวัดส่วนฝั่งทางนี้นะครับ เป็นแรงม้านี่นะครับเส้นสีเขียวๆนี่คือเส้นกราฟอ่าร้อยสามสิบห้านะครับ เดิมๆเลยร้อยสามสิบห้าตัวอ่าส่วนแรงบิดนะครับ หรือว่า torque จะอยู่ที่สามร้อยสิบสองนิวตันเมตรนะครับอ่าจะเป็นเส้นสีแดง อ่านี่คือกราฟเดิมๆนะครับ อ่าเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนอุปกรณ์แปลงกระป๋องนะครับอุด อี ที อาร์ ทำการ remap ที่ท้ายรางนะครับผมเป็นชุดโปรไป อ่านะครับ คือคันนี้เป็นติดวัด boost มาแล้วนะครับ ก็จะ เปลี่ยนกรองนะครับ จากปกติจะเป็นพวกใส่กรองที่มันเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะอัปเกรดขึ้นมาให้เป็นงานเฟกใส่กรองเฟกนะครับ อ่าแล้วก็ให้เสื้ออีกสองตัวนะครับ เพราะว่าวัด boost ไอ้เพิ่นติดมาแล้ว อาจจะตัดออกไปแถมเสื้อแล้วก็ กรองอากาศเป็นของเฟกก็จะมีอุด อี จี อาร์ นะครับนี่ชุดอุด อี จี อาร์ กับป๋องแวกเกตนะครับนี่งานเฟกขาตรงรุ่นนะครับพร้อมสายลมพร้อมสามทางนะครับ แล้วก็ไอในส่วน remap นะครับก็จะขาดบ่ได้เลยท้ายราง remap ท้ายรางของคู่กันนะครับ อ่าคันนี้เน้นเป็นสเต็ปใช้งานนะครับบ่เน้นควัน ซิ่งหลังถนนแบบแอบซิ่งนะครับซิ่งใช้งานโอเค เดี๋ยวทำการติดตั้งแล้ว remap วัดแรงม้าหลังจากที่เราทำการ remap ไปแล้วนะครับ ไป
อ่าตัวนี้เป็นใส่กรองเฟกนะครับ ปกติลูกค้าจะได้กรองแดงนะครับ แต่ไอ้เราติดวัดบูทมาแล้วก็เลยเป็นใส่กรองเฟกมามึงวิธีการเปลี่ยนนะครับง่ายๆนะครับ ซึ่ง อี ซู สองพันยี่สิบ มันจะมีกิบสองตัวเขาดึงกิบตัวนี้ขึ้นครับอ่าเห็นบ่กิบตัวนี้สองตัวครับ แล้วก็งัดขึ้นจักหน่อยครับ แล้วก็ดึงกรองเดิมออกนะครับ อ่านี่ อ่านี่ครับซ้ำนี้ครับ แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปวางแทนครับผม ง่ายเลย ใส่ได้นะครับสำหรับคนที่บ่ได้ remap นะครับสำหรับสำหรับคนที่ว่าขับรถเดิมๆหักรถอยากให้รถดูดอากาศได้ดีขึ้นนะครับคือสามารถใส่ได้เลยนะครับกรองเฟกนะครับอ่าส่วนถามมานี่ก็จะมีเดือยอยู่นี่อีกเนาะครับ เขาพยายามแทงเดือยเข้าไปนะครับ แล้วยกขางทางนี้ขึ้น อ่าพยายามแทงเดือยเขาเขาทางนี้แล้วก็ยกทางนี้ขึ้น พอเดือยมันเข้าแล้วเขาก็คมลงคมลงก็ดันคลิปตัวนี้ลงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อืม อ่าโอเคครับในการติดตั้งกรองก็เรียบร้อยแล้วครับกรองเดิมมันหนานะครับมันมีแผ่นมันมีแผ่นตัวนี้ ปกติถ้ารุ่นเก่า หนึ่งจุดเก้า รุ่นเก่ามันจะไม่มีแผ่นตัวนี้นะครับอ่าบางร้านเพิ่นบ่เปลี่ยนกรองให้ลูกค้าเพิ่นก็จะฉีกออกนะครับแต่ร้านเฮาก็คือจะแนะนำลูกค้าเปลี่ยนเลยโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับผม
อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะทำการหนุนท้ายรางหรือว่าอุดท้ายรางครับ อ่าแต่ก่อนนะครับ มันจะเป็นน็อตแบบนี้นะครับน็อตแบบนี้อยู่ล่าง แต่ก่อนจะใส่ เหรียญนะครับ ใส่เหรียญอุด แต่ซุมื้อนี้มีน็อต มีน็อตอุดไอ้ อุดอุดท้ายแบบนี้นะครับอ่าซุมื้อนี้มีน็อตอุดท้ายแบบนี้ก็จะทำการถอดน็อตเบอร์สิบสี่ตัวเดิมนะครับ เปลี่ยนน็อตใหม่ตัวนี้เป็นน็อตหนุนท้ายราง อ่าซึ่งปกติแล้วมันจะอยู่ณจุดนี้นะครับ จุดท้ายรางสุดๆนี้นะครับอยู่ข้างใน ก็คือจะ ทำการเปลี่ยนน็อตใหม่ อ่ะโอเคเดี๋ยว ชมขั้นตอนต่อไปนะครับผม อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะทำการเปลี่ยนกระป๋องแวกเกตนะครับซึ่งของเดิมจะอยู่ติดกับเทอร์โบแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวควบคุมขีดแปรผันควบคุมการทำงานของเทอร์โบนะครับ ซึ่งจะมีโซลินอยด์ควบคุมอีกอีกต่างหากนะครับจะอยู่ณมุม มุมหน้าเครื่องเลยนะครับ มุมข้างล่างอ่าก็จะทำการยกเลิกถอดของเดิมออกนะครับ จะเปลี่ยนของใหม่ของเฟกเข้าไปใส่เป็นลมดันนะครับซึ่งสรรพคุณตัวนี้จะช่วยให้บูทนิ่ง หนึ่งเลยบูทนิ่งแล้วก็บูทติดไว้บูทมาไว้นะครับรอบมาไว้ อ่านี่ครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยน ไป อ่าทำการถอดคูลเลอร์ อี จี อาร์ นะครับจะอยู่มุม อ่าถอดออกมาแล้วเอาออกมาเลย อ่าอุดแผ่นน้านะครับถอดคูลเลอร์ อ่าเดี๋ยวทำการอุดแผ่นน้านี่ครับ อ่าการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอุด อี จี อาร์ นะครับพร้อมท่อน้ำวนแปลงกระป๋องแวกเกตอ่ามาเบิ่ง นี่นะครับ ติดตั้งแล้วเรียบร้อยใส่กรองอากาศเฮ็ดท้ายรางให้นะครับ เอา เดี๋ยวจะทำการ เช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะวัดแรงม้า ไป อ่าครับผมถึงขั้นตอนการอัดไฟล์นะครับ ทางร้านก็จะทำการเขียนไฟล์เองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวรอชม อ่านะครับหลังจากที่ทำการวัดแรงม้าหลังจากที่เรา remap ก็เซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่มาเบิ่งกราฟนะครับ อ่าหลังจากที่ทำการ remap ก็จะเส้นบนนะครับ จะเป็นเส้นบนเส้นวัดแรงม้าเส้นสีเขียวนะครับอันนี้คือแรงบิด หลังจากที่เรา remap นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามตัวนะครับจากเดิมๆหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบแปดตัวนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสามอ่าแรงบิดนะครับหรือว่า torque จากหนึ่ง สาม หนึ่งไอ แรงบิดจากสามหนึ่งสองนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสี่สี่ศูนย์นะครับตัวนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดตัวนะครับ สำหรับแรงบิด อ่าเดี๋ยวจะไปลองครับบนถนนกับลูกค้านะครับผม
เออ
อืม อืมจะบ่มีควันเนี่ยถ้าขี่จั่งซี้
อืม
ครับ
ถ้าจุ่มแบบ
คือมันได้รอบ
โอ้ถ้าเราจุ่มแบบพับไปเลยจั่งซี้มันก็ควันฟูออกมาเนาะ
ควันจั่งใดก็ควันแท้ล่ะ เอ้แต่ขี่เป็นจะประมาณนี้อ้าย
กึ่งดี โอ้ต่างเลยอะว่ามันได้รถใหม่
เดิมจากเดิมนี่ขึ้นมาประมาณ ให้เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ
แทบสิแบบผมถ้ารับผมนะ
ครับ
ผมว่าดีขึ้นน่ะสักเก้าสิบขึ้นน่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นน่ะต่างกว่าเดิมเยอะ
คือหนึ่งชัดเจนเลยล่ะคันเร่ง
แม่นครับคันเร่งแล้วก็อัตราเร่ง แล้วก็รถบ่รอรอบ
ครับ
เปิดบ่ต้องรอบ่ต้องรอรอบคือรถเดิมๆถ้ารถใช้งานเนี่ยเฮ็ดผมถือว่าคุ้มเงิน
ตอบโจทย์ด้วย
ตอบโจทย์ครับสำหรับใช้งาน เวลาเราเร่งแซงเราจำเป็นต้องเร่งแซงสิมันก็ต้องใช้คันเร่งถ้าเป็นรถเดิมๆนี่อืด
อ่านะครับ หลังจากที่ไปลองก็ ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าเลยนะครับสำหรับ อ่า remap ชุดโปรนะครับ คือหนึ่งบ่เน้นควันอัตราเร่งนี่เร่งแซงนะครับเร่งแซงทันใจนะครับ บูทก็ตั้งไว้อยู่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปอนด์นะครับบ่เกินสามสิบ อ่าก่อนที่จะส่งงานนะครับ ก็จะเช็คงานก่อนนะครับนี่เช็คงาน ก่อนที่จะส่งงานลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจงาน remap นะครับ หนึ่งจุดเก้า นี่มีโปรตลอดเลยนะครับ ร้านนัดอะไหล่ซิ่งสามารถติดต่อได้นะครับ หรือว่าอยากสอบถามก็สอบถามทางเพจได้นะครับ เบอร์โทรกับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้า นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ